อ๋อ ใช่ ขอขอแปดห้าครับ ร้อยสิบวันครับตอนนี้เอ้ยตอนนี้ร้อยวัน หนึ่งกอ ลูกกกลูกกก หนึ่งกอครับผมดูผลงาน โจ๊ะ สวยงามไหม ใกล้ละอีกสิบวัน ฝีมือแก เป็นไงครับแม่ยาย ดู ยูทูบ มาครับ ขอแปดห้าครับ เป็นไงครับแม่ยาย
ลงไปแล้ว
เป็นไงครับแม่ยาย
ลงไปแล้ว
นวลนวล
ลงไป
ได้ร้อยวันแล้วครับก็ขอแปดห้า รวงพอได้ครับ อายุเก็บเกี่ยวร้อยสิบห้าครับ เดี๋ยวเราจะเกี่ยวสักร้อยสิบ เม็ดดำนิดหน่อย เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวน นี่ครับ สวยงาม ใส่ปุ๋ยสามเที่ยวครับ ดูนะโจ๊ะ สวยงามครับผม เดี๋ยวเมษาว่าจะทำ หอมปทุมครับ ดูก่อนว่าเอาอะไรดี นาดำนะครับแปลงนี้ นี่ครับโหค่าขนาดกระโจะเลยนะ โจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับผมทำข้าวพันธุ์อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม แปลงนี้อยู่ชัยนาทนะครับ นี่ โจ้เลย สวยงาม ยูเลยยูเลย
ให้พ่ออุ้ม
ข้าวเป็นไงข้าวเป็นไง
โยอีเดะ
เดี๋ยวอีเด
ห่างวะ
เดี๋ยวอีเด หาข้าวเป็นไงกอเป็นไงบอกเลยบอกกล้องนะ
หวานเจี๊ยบ
อือหือไง ขอขอแปดห้า เป็นไงครับเป็นไงครับนี่เป็นไงแม่ยายดูแม่ยายดู แม่ยายดูเป็นไง ผมลูกเขยดู ยูทูบ มาเนี่ย รวงจะติดพื้นอยู่เลยเนี่ย คะน้าไม่ตัดเลยอะปล่อยรกเลย